Honda Mobilio นะ แอร์สองตอน เจ็ด ที่นั่ง รถปี สิบเก้า สวยๆ ใหม่ๆ นะ book service ครบ warranty ศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย คันนี้ เจ็ด ที่นั่ง นะครับ ภายในเป็นสีดำเบาะสีดำ นะครับ ใครอยากได้ผมบอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามเจ็ดเก้า ตอนแรกจะขาย สามเก้าเก้า คิดไปคิดมาตั้งราคาใหม่เลย สามเจ็ดเก้า กับ Honda Mobilio คันนี้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้เนาะนะครับวันนี้ผมมีตัว เขาเรียกว่าเป็นรถ เอ่อ ห้าประตูแล้วกันเนาะเป็นเหมือน เอส ยู วี ห้าประตูนะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งเลยนะ นะครับรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้คือ Honda Mobilio นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับปี สิบเก้า ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยกับรถปี สิบเก้า ที่เป็น เจ็ด ที่นั่ง ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคุ้มมากๆคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับโหลดประจำการมานะตัวหน้าก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะดูดีๆคล้ายเหมือนอินโนวานะ นะแต่ไม่ใช่นะคันนี้คือ Honda Mobilio นะครับเป็นตัว standard หนึ่งจุดห้า นะครับไฟหน้าเป็นหลอด multi-reflector นะครับแล้วก็มี daytime ด้านล่างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าตรงรุ่น Honda นะครับสังเกต Honda นะตัวใหม่ๆที่ออกมาตัวกระจังที่เป็นโครเมียมตรงเนี้ย มันจะค่อนข้าง ตรงดิ่งลงตรงและหน้าโลโก้มันจะชัดขึ้น นะครับคันนี้ก็ ล้อ standard เดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะฮะชุดกันชนหน้าหลังแนบชิดนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะเป็น Honda หมดเลย นะอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการตัวรถเจ็ดที่นั่ง นะครับ เอส ยู วี นะโครงสร้างเดิมๆรถสวยๆสีเดิมทั้งคัน บางๆคันนี้นะกระจกหน้าเดิม นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าในตลาดที่เป็นรถมือสองตอนนี้นะ Mobilio ปี สิบเก้า รถมีน้อยมากๆนะเพราะว่าคนเขาใช้กันแล้วเขาไม่ปล่อยออกมาเลย เพราะว่าตัวรถขับดีนะภายในกว้างนะนั่งได้เจ็ดคน นะครับ นะกุญแจก็เป็นดอกไขกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กนะเป็นล้อแม็กอลอยตรงรุ่นเนาะสี่รูร้อยนะเป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดำคันนี้ก็รัดด้วยยางดันลอปมานะปี สองพันยี่สิบสอง นะรัดด้วยยางดันลอป ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถสวยๆ standard แท้เดิมนะหลังโครงหลังคานะครับใหม่เอี่ยม นะครับ หลังโครงหลังคาใหม่เอี่ยมเลยแบบนี้ นะฟิล์มก็ติดมาให้แล้ว ฟิล์มติดมาให้แล้วกระจกบานข้างเดิม นะโลโก้ Honda ชัดเจน นะครับเสา บี นะไม่มีรอยนะตรงสีดำตรงนี้ นะเนียนเลยนะถ้าใครสนใจคันนี้ก็เดี๋ยวติดตัวกันสาดไปให้นะครับแล้วก็ ถ้าไม่ชอบฟิล์มอันนี้ก็แจ้งได้ นะครับ ตัวนี้นะก็พวกตัวบล็อกเครื่องยนต์อะไรต่างๆเป็นของแจ๊สนะภายในก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลย นะตั้งแต่แผงประตูนะตั้งแต่แผงประตูเบาะ นะครับคอนโซลพวงมาลัยนะ ก็ต้องบอกว่าคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับแล้วห้องโดยสารเนี่ยผมถูกใจมากคือมันกว้าง นะครับตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปหมดเลย นะประตูก็จะเหมือนตัว Honda Jazz จี เค นะครับลักษณะแบบนี้ นะคอนโซลคอนโซลตรงกลางนะสวยเดิม นะครับ นะแอร์แบ็กคู่นะหน้าจอเป็นวิทยุ นะเป็นวิทยุนะระบบแอร์เป็นออโต้ นะคันนี้ระบบแอร์เป็นออโต้ นะครับเกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับเป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะมี P R N D S แล้วก็มีเกียร์ L ก็คือเกียร์ low ให้นะครับด้านล่าง นะระบบอำนวยความสะดวกตรงนี้ก็จะมี power outlet นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ให้ นะครับก็ต้องเนี่ยรถคุ้มครบคุ้มเลยไม่ใช่ก็ต้อง ครบเลย นะประกัน นะแล้วก็ พวกคู่มือ นะต่างๆนะครับ เล่มทะเบียนคู่มือ warranty นะครับ Mobilio คู่มือการใช้งาน นะครับ warranty นะรถเข้าศูนย์ นะครับตรวจเช็คได้นะตรวจเช็คได้ เพราะว่ารถเราประวัติศูนย์อยู่แล้วนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะรถก็จะมีรายละเอียดเข้าศูนย์กันตามนี้ นะครับ รถสวยๆ นะครับก็ถือว่า โอเค นะครับมีเอกสารครบถ้วนชัดเจน นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวประกันหรือว่าจะเป็นตัว พวก warranty book นะเพราะว่าลูกค้าชอบถามนะเวลาซื้อรถปีสูงๆ book service มีไหมนะก็บอกเลยว่ามี นะตัวเบาะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเป็นเบาะผ้า นะครับก็จะมีลวดลายนิดนึงนะช่วงตรงที่พิง นะครับจะมีลวดลายนิดนึงนะเดี๋ยวเราทำสปาให้นะครับรถเพิ่งเข้ามาเนาะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจแผ่นเพจก็จะระบุพวกตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ เลขตัวถัง นะครับอันนี้ก็เป็น Honda Automobile Thailand นะครับเลขตัวถังก็จะเป็น เอ็ม อาร์ เอช ดี ดี นะครับ Engine Number ก็จะเป็นตัว แอล สิบห้า แอล สิบห้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดียวกับ Honda Jazz นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะแล้วดูเนี่ยที่นั่งตอนสองที่ผมบอกว่าโอ้โหดีมาก คือมันกว้างมากนะผมผมบอกว่ามันน่าใช้งานมากๆคือเราไป search หาดูนะครับในตัวตลาดมือสองนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ก็ดี นะรุ่นนี้มีน้อยนะ Honda Mobilio นะที่เป็นเจ็ดที่นั่ง นะปี สองพันสิบเก้า นะครับเพราะว่ารถสวยเดิมโรงงานเลยเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์ค ดูนะ ครบเลยชัดเจน นะครับ นะรถเดิมๆสนิทสนิทแบบนี้นะ สีเดิมทั้งคัน นะครับ นะเป็นองค์เป็นอาร์คเนียนๆปุ๊บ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  เดิมครบหมด นะครับนะรถสวยๆใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะราคาสามเจ็ดเก้านะมีแอร์หลังพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยมีแอร์หลังนะ สามารถสั่งเปิดปิดเองได้นะครับตัวแอร์หลังตรงนี้นะสามารถ control เองได้นะครับแอร์หลังก็จะมีสามช่องด้วยกัน นะครับเพียงพอนะเพียงพอกับรถที่เจ็ดที่นั่งขนาดนี้นะครับแอร์ ที่มีแบบนี้นะเพียงพอ นะถ้าเทียบกับตัวค่ายเดียวกันของเขา Honda Freed นะ Honda Freed ก็ จะมีแอร์หลังเฉพาะบางปีนะถ้าปีเริ่มต้นจะไม่มีแอร์หลังมาให้ นะครับนะสำหรับ Mobilio เดี๋ยวถ้าดูความยาวของตัวรถเนี่ย เอาจริงยาวมากเลยนะเท่ากับพวก พี พี วี ค่ายใหญ่เลย นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับโลโก้ Mobilio อยู่ครบ นะครับใบปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้นะครับ นะโลโก้ iVTEC อยู่ครบนะครับรถสวยๆนะไฟท้ายเดิม diffuser เดิมด้านล่าง นะครับ เสาวิทยุอยู่ด้านบนมีให้ครบนะเรื่องการใช้งานนะออปชั่นถือว่าเพียงพอ นะเพียงพอแล้วเป็นรถที่เจ็ดที่นั่งสารพัดประโยชน์คือตัวเบาะแถวเนี้ย พับได้พับลงไปด้านหน้า นะครับแล้วเบาะตอนสองก็พับได้อีกนะคือในนี้สามารถแบบนอนได้เลยสบายๆนะจนไปถึงเบาะด้านหน้า นะครับโครงสร้างตัวรถของคันนี้นะครับเพื่อยืนยันการันตีนะครับเราให้ดูชัดเจนกันอีกรอบหนึ่ง นะครับเม็ดอาร์คเดิมนะรอยพับรอยต่อทุกอย่างเดิมหมด นะครับเป็นรอยต่อช่วงหลังคา นะครับหัวน็อตด้านข้างตัวฝาท้าย Mobilio น็อตฝาท้ายมันอยู่นี่ นะพวกขายึดนะนี่น็อตเดิมไม่เคยแกะ นะเพราะฉะนั้นคันนี้ก็ยืนยันได้ว่าฝาท้ายเดิมประตูเดิมหน้าเดิมแก้มเดิมข้างเดิม นะครับ ก็ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าคุ้มค่านะติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับตัวเบาะเวลาเขาพับ นะเขาจะพับอันนี้ลงไปก่อนนะครับทั้งสองฝั่งนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นะพอพับเบาะลงไปสองฝั่งนะตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้แล้วนะสองที่แล้ว นะครับถ้าเราอยากเพิ่มขึ้นเราดึง เราตลบขึ้นไปได้อีก นี่เราตลบขึ้นไปได้อีก นะครับมันก็จะกว้างเข้าไปอีกนะกว้างเข้าไปอีก นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากใช้ถอดเบาะออกได้แถวสามเอาออกไปเลยถอดได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับถอดได้ถ้าใครอยากนั่งแค่คนเดียวสองคนก็จัดไป นะเอาแบบไปขับรถเล่นไปขับรถเที่ยวอะไรอย่างนี้สบายๆนะครับพวงมาลัยตัวนี้หน้าตาเป็นพวงมาลัยเหมือน Honda Jazz นะ นะเหมือน Honda Jazz ตัว จี เค นะเพราะมันจะมีส่วนผสมบางอย่างเป็น Honda Jazz เนาะเช่นพวงมาลัย เกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์หน้าจอเหมือนกันเป๊ะ นะครับแม้กระทั่งวัสดุที่ขึ้นแผงประตูเนี่ยดูลวดลายนะ ลวดลายก็จะเป็นแบบนี้เหมือน Honda Jazz เป๊ะเลย นะแล้วเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะเป็นตัว แอล สิบห้า ระบบออปชั่นอะไรต่างๆก็เป็น manual หมดนะครับที่ปัดน้ำฝน manual นะครับไฟหน้าเปิดปิด manual เพราะว่าเป็นตัว standard เนาะ หนึ่งจุดห้า ตัว V ราคา สามเจ็ดเก้า นะครับได้รถปี สิบเก้า นะ warranty ศูนย์ นะครับยังไงก็คุ้ม นะครับยังไงก็คุ้ม นะครับดูห้องเครื่อง นะครับสวยเนียน นะสวยเนียนเป็นเครื่องยนต์ แอล สิบห้า สี่สูบเรียงนะเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะครับมีระบบประหยัดน้ำมันในตัว นะครับฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับเม็ดอาร์คคมสันชัดเจน นะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตีนนะฝานงฝาหน้า นะครับดูได้เลยนะครับเดิมสนิท นะครับ นะหัวนงหัวน็อตแก้มคงแก้มข้าง นะเบ้าหัวชงเบ้าหัวโชกเดิมปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส นะครับอยู่ครบนะโครงสร้างนะครับสวยๆ นะส่องลงไปได้หมดนะครับรถไม่มีสนิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับรถสวยจริงนะดูคาน นะครับเนียนกริบเลยหม้อนงหม้อน้ำใสๆ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนหมด นะครับยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว Honda Mobilio นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะอ้าวผมลืมแจ้งคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ สองแสน ต้นๆนะเพราะว่าใน book service เข้าศูนย์มาตอนที่เลขไมล์ สองแสน นะตอนนี้เลขไมล์น่าจะอยู่ที่ สองแสนสาม หมื่น นะครับต้นๆเลยถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับขอบคุณครับ